ร้อน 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 ดับความร้อนเพิ่มความเย็น ด้วยพัดลมระบบไอน้ำ HORSE POWER มาตรฐานพัดลมหัวฉีดพ่นที่ทำให้เกิดละอองน้ำขนาดเล็ก ลดอุณหภูมิลง รวดเร็วเย็นสบาย ปรับแรงลมได้ สาม ระดับ ปรับสายซ้ายขวาและหยุดได้ตามความต้องการ พัดลมระบบไอน้ำ HORSE POWER ประกอบด้วยปั๊มน้ำอันทรงพลัง ประสิทธิภาพแรงดันสูง และประหยัดพลังงาน ร้อนนี้คลายร้อนด้วย พัดลมไอน้ำ HORSE POWER ลดอุณหภูมิความร้อนได้ รวดเร็ว เย็นชุ่มฉ่ำ ไม่ต้องเสียเวลาเติมน้ำ สามารถนำปั๊มน้ำไปต่อตรงกับก๊อกน้ำได้เลย คลายร้อนได้ เย็นสบายชุ่มฉ่ำ ลดฝุ่นละอองในอากาศ ต้องพัดลมไอน้ำ HORSE POWER สนใจติดต่อ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า หก สี่ หก สาม ไลน์ แอด แอดไซน์พัดลมดี โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หก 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 สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หก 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 สี่ อีเมล บี โอ ไอ แอทไซน์ พัดลม ดอทคอม